What they eating? Snail.
Or maybe there's insects in it.
Maybe. The one is look like snail, small one.
Oh, maybe, yeah.
What they call insect. Raining.
Yeah.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับป้าแก้วอีกแล้ววันนี้ เรามาปั่นจักรยานนะคะเพื่อน อากาศก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าออกมาปั่นจักรยาน ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตก เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ว่าป้าจะไปไหนต่อก็แวะชมหาดแป๊บหนึ่ง ไปต่อนะคะ ขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย เฮ้ย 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 มันก็จะสะเทือนหน่อยนะคะเพื่อนปั่นจักรยาน แล้วก็มือเดียว พักเงียบมาก ลาบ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  ลาบเป็ดลาบเป็ด โอ้ยแดดก็ไม่มี ปั่นจักรยานในวันฝนตก จะไปได้ไกลแค่ไหน โอ้ยรถไฟรถไฟ ไปแล้ว คนมาข้างหลัง เนี่ย เดี๋ยว
Watch out.
Done already. Ah, forgot to turn the camera. เป็น วิวนะคะ บรรยากาศ ปั่นจักรยาน โอ้ย วันนี้ลุงป้าพาปั่นนะคะ ปั่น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  pedal pedal pedal
My what?
ปั่น is mean pedal. ฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ แต่ก็ไม่หนาว แต่ต้องปิดหูนะคะ เพราะว่า ถ้าหูเย็นแล้วไม่ เดี๋ยวจะไม่สบาย ปั่นมาก็แวะตลอดนะคะเพื่อน ถ้าเจอ ห่านเจออะไรเนี่ยก็แวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวป้าให้ดูนะคะ เป็นครอบครัวห่านอีกหนึ่งครอบครัวค่ะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นี่ ตัวนี้ตัวผู้ จะเฝ้าระวังนะคะ ก็จะมีแม่ห่านลูกห่านอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยตัวนี้ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะเพื่อน เหนื่อย ไม่ค่อยได้หลับได้นอน เสียงมันก็เลยหาย นี่นะคะ วันนี้ป้าไม่ได้กินยาด้วยเสียงก็เลยไม่มี เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานต่อนะคะเพื่อน ไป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  เอาเอา เอาเอา ไปต่อไปต่อนะคะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็หยุดนะคะเพื่อน ก็ว่าง พากันว่าง แดดไม่ออกก็ ทำธุระในบ้านเสร็จก็ ออกมากันอย่างนี้นะคะเพื่อน ก็ประมาณนี้แหละ เย็นเย็นสดชื่นสดชื่น ฝนปรอยๆ มันจะมีผับอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนเดี๋ยวจะ ดูก่อนว่าเราเข้าไปได้ไหม ก็จะแวะไปดื่ม โค้กสักดื่มสองดื่มนะคะ แล้วก็จะปั่นต่อนะคะเพื่อน ถ้ามีอาหารก็กินอาหารที่นู่นเลย จะได้ไม่ต้องทำกับข้าว อ้าว ปิด The close.
No, it's not open. But no food.
Oh yeah.
Kitchen closed.
ผับปิด
Huh?
Go next pub.
Witness.
Next pub, not witness. Next pub. Where the next pub?
Red line.
Okay. Go Red Lion. ผับปิดไปต่อ นี่ก็เป็นที่ที่ป้ามาประจำนะคะเพื่อน ไม่มีที่ไปก็จะวนอยู่แถวนี้แหละ นี่นะคะ นี่ แหนแดงแหนพวกเนี้ย เดี๋ยวหน้าร้อนจริงๆเนี่ยคอยดูนะคะปลาจะตายเต็มเลย เดี๋ยวปีนี้ว่าจะมาจับปลานะคะ รอด้วยรอด้วย โอเค Thank you. Go have a look in Red Lion นะ
For food.
Yeah. วัยรุ่นปั่นจักรยาน มาถึงอีกผับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกัน ดูกันวันนี้ว่าป้ากินอะไร ก่อนจะเข้าร้านนะคะ ต้องทำตามกฎ Food I need food ก็จะเป็นอาหารประเภทประมาณนี้นะคะเพื่อน อาหารฝรั่ง วันนี้ป้าจะกินอาหารฝรั่ง เมนู โอ้โห
What do you want? Fish and chip.
นี่ก็เป็นอาหารเย็นป้านะคะ กินอาหารฝรั่ง It look like baby chicken. ของลุงกินอะไร What is that, darling?
What?
Pie, steak pie.
Steak pie.
Steak pie. กินข้าวก่อนนะคะ